ที่เก่าเวลาเดิม เพิ่มเติมคือความอร่อยนะคะ ใช้ปากกัดเลย มันมีน้ำพริก มีแกงเขียวหวานนะคะ มีน้ำพริกกะปิ ปิ้งด้วยนะคะ อร่อยอร่อยด้วยกันนะคะ วันนี้ ประภานีถึงคิวนะคะ คิวต้องไปอยู่ศูนย์ ทานต่อนะคะ หางานส่งพี่มาร์กก่อน ทานต่อนะคะ ก็มาทานข้าวด้วยกันนะคะ วันนี้ ผักสดค่ะ ผักสดจากสวน แล้วก็ปลาทูนะคะ ปลาทูทอด ก็มีนี่ด้วย มีหมู ผักสดค่ะ ผักสดจากสวน แล้วก็ปลาทูนะคะปลาทูทอด ก็มีนี่ด้วย มีหมูที่เก่าเวลาเดิม เพิ่มเติมคือความอร่อยนะคะ ผักสดค่ะ ผักสดจากสวน แล้วก็ปลาทูนะคะปลาทูทอด ก็มีนี่ด้วย มีหมูการรับชมนะคะเพื่อนๆ วันนี้ขอประภาดีขออนุญาตที่เก่าเวลาเดิม เพิ่มเติมคือความอร่อยนะคะ เก็บมะเขือสดจากต้นเสียงดังกรอบๆเลยนะคะทุกคน ก็มาทานข้าวด้วยกันนะคะ วันนี้ ผักสดค่ะ ผักสดจากสวน แล้วก็ปลาทูนะคะปลาทูทอด ก็มีนี่ด้วย มีหมูใช้ช้อน สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้มากินข้าวกับประภานีนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณ ทานต่อนะคะ ก็มาทานข้าวด้วยกันนะคะ วันนี้ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณทานต่อนะคะ ผักสดค่ะ ผักสดจากสวน แล้วก็ปลาทูนะคะปลาทูทอด ก็มีนี่ด้วย มีหมูทานต่อนะคะ ผักสดค่ะ ผักสดจากสวน แล้วก็ปลาทูนะคะ ปลาทูทอด ก็มีนี่ด้วย มีหมู ก็มาทานข้าวด้วยกันนะคะ วันนี้ที่เก่าเวลาเดิม เพิ่มเติมคือความอร่อยนะคะ ใช้ปากกัดเลย มันมีน้ำพริก มีแกงเขียวหวานนะคะ มีน้ำพริกกะปิใช้ช้อน มีน้ำพริก มีแกงเขียวหวานนะคะ มีน้ำพริกกะปิปิ้งด้วยนะคะ อร่อยอร่อยด้วยกันนะคะ วันนี้ประภานีถึงคิวนะคะ คิวต้องไปอยู่ศูนย์ ทานต่อนะคะ ทุกการรับชมนะคะเพื่อนๆ วันนี้ขอประภานีขออนุญาต ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้มากินข้าวกับประภานีนะคะ มันมีน้ำพริก มีแกงเขียวหวานนะคะ มีน้ำพริกกะปิ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณหมูปิ้งด้วยนะคะ อร่อยอร่อยด้วยกันนะคะ วันนี้ ประภานีถึงคิวนะคะ คิวต้องไปอยู่ศูนย์ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณ ปิ้งด้วยนะคะ อร่อยอร่อยด้วยกันนะคะ วันนี้ ประภานีถึงคิวนะคะ คิวต้องไปอยู่ศูนย์ ผักสดค่ะ ผักสดจากสวน แล้วก็ปลาทูนะคะปลาทูทอด ก็มีนี่ด้วย มีหมู